หวาดเสียวขึ้นแบบนั้นน่ะ เอาคูโบต้า DC มาช่วยครับ รถเกี่ยวออกงานแล้ว งานนี้
ยังไม่ถึงฤดูเกี่ยวก็ออกงานได้
เอ้ย เอามาช่วยครับ รถไถติดหล่ม ติดรอบสอง รอชมพี่น้อง รอชม คูโบต้าตัวบวกเลยครับนี่ ตัวบวก รุ่นบวก โอ้ หวาดเสียว หวาดเสียว โอ้ DC 70 ยังไม่ถึงฤดูเกี่ยวข้าวก็มาวิ่งออกงานนะครับ เบา เบา ตีนตะขาบ จัดเต็มเลยครับนี่ แพ็คคู่เลยพี่น้อง ชมกันยาวๆ ครับ ออกงานอีกแล้ว เมื่อวานก็ติด เมื่อวานก็ออกงาน เจ้าคูโบต้า DC 70 นี่ครับ พาดบวก มันเป็นรุ่นท็อป เป็นสบายงานนี้ ไอ้หนุ่มสุดหล่อมาช่วยแล้ว โอ้กุญแจเลื่อน ทำเป็นตัวคล้องครับคล้องสลิง เบาเบา ชมกันต่อครับ จัดเต็มเลยครับพี่น้องโอ้ ไปกันยาวเลย พอพอ ขึ้นเรียบร้อยครับ นี่ แบบนี้ต้องเอา standby ไว้ตลอด งานนี้ อยู่ใกล้ๆบ้านวิ่งมาแป๊บเดียว ถ้าอยู่ไกลนี่ลำบากอีก หาเทรลเลอร์คงยาก เสียเวลา เดี๋ยวไปช่วย ลั่นทุ่งต่อ เสียงลั่นนะ L50 เล่นกี่ตมแล้วงานนี้ เบาเบา ปั่นต่อเลย จัดเต็มเลยพี่น้องโอ้ ขึ้นได้ก็จัดเลย เสียกุ้งนี่ไม่ ธรรมดา แรงจริงๆแรงโหด โอ้โห ไปยาวๆเลยยาวๆ จัด โอ้ สุดยอด งานนี้ที่เด็ด สายปั่นสายปั่น มาช่วย อีกคันหนึ่งครับคันต่อไป รถเกี่ยวเนี่ยลงเป็นวาเลนเลยครับช่วงนี้ มาดึงไอ้หนุ่มสุดแรง L50 มาดึงแพ็คคู่เลยงานนี้ ติด 2 คันรวด เอาเสี่ยกุ้งมาช่วยก่อนครับ มาช่วยก่อน งานนี้คลิปสั้นๆ ครับ ทีเด็ด ยังดีครับ มีช่วงรถเดินได้นะครับ เป็นมุมพอดีครับ เอา รอชมต่อครับ รอชมกันต่อครับพี่น้อง โอ้ ไหน ยังไม่ทำอะไรเลย ขึ้นแล้ว ขึ้นสบายเลย ดู ขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ ถ้าไม่ได้คูโบต้านะครับ นี่ DC 70 มาช่วยนี่ก็ งานเข้าเหมือนกันครับ ลำบากเหมือนกัน บางพื้นที่นะครับ ผมมีรถวินมาช่วย รถวินตีนตะขาบ คลิปสั้นๆ ก็บ๊ายบายครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็สวัสดีครับ อย่าลืมครับ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม